มาดีศึกแห่งสายปาร์ตี้เราตี้ชิตัง มาดูกัน ใครมันจะเหลี่ยม ไป เอาว่ะ ออกพร้อมกันแต่มีเพื่อนออกมาไม่พร้อมกันนะ เออ เออ เราเริ่มก่อนนี่นี่นี่เก็บอะไรไม่ได้เลยด้วย <laughs> ใครล้างท้ายอ่ะ พี่พีทล้างท้ายว่ะ เออ มาดี มาดี เออ ยิงระเบิดน้ำไปสักหนึ่งที โดน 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 นำอยู่ยังนำอยู่ ขณะนี้ยังนำอยู่ อุ๊ย อุ๊ย โดนยิง อุ๊ย กดไม่ทัน คือสัตว์ขี้ อ๋อ อุ๊ย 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 เวียที่มันเหลี่ยมมาก เออ โอ๊ย โอ๊ย ตายละ น้ำ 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 โอ้ย กดระเบิดไปหนึ่งทีดิ อุ๊ย อุ๊ย มันตีคู่มาแล้วอ่ะ โอ๊ย โอ๊ยชน โอ๊ย อุ๊ย โดนแซงอ่ะ เก็บอะไรไม่ได้เลย แต่เรายังได้อยู่เว้ย ยังได้อยู่ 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 ถือว่าเรายังซิ่ง ซิ่งปะ เฮ้ย มีพุ่ง เออ พุ่งไปหนึ่งทีเป็นไง วาร์ปโชว์ไปดิ เออ เออ เอาว่ะที่หนึ่งว่ะ เออ เอ้ย ได้พุ่งอีกแล้ว กดพุ่งไปดิ นี่ไง นี่ไง ที่หนึ่งอยู่ ยังที่หนึ่ง แต่วินาทีจอดตุดนะ ไอ้นู่นนี่มันเหลี่ยมแน่เลย เราเก็บอันนี้ไว้ใช้ที่หลังก่อนดีกว่า เฮ้ย ที่หนึ่ง เอาว่ะ ไอ้โจ้ที่สุดท้ายนะ พี่พีทต้องห้ามแพ้โจ้ มารอดูกัน ใครจะคนสุดท้าย เออ เออ ไอ้โจ้คนสุดท้าย เย้ ได้แชมป์ด้วย แจ่ม เล่นกันในตี้ สนุกสุด ทับถมกันเก่ง